ทำไมทุกคนได้ขนมเยอะแยะมากมายแต่ฉันได้แค่ทวิกซ์แท่งเดียวเอง หวังว่าอย่างน้อยมันต้องอร่อยมากๆ นี่ดูหน่อยเธอโยนไปไหนนะ แล้วนั่นจะทำไมล่ะหยุดบ่นเหมือนผู้หญิงได้แล้วนะ แล้วก็ฉันรู้วิธีแบ่งช็อกโกแลตแสนอร่อยออกเป็นหลายๆส่วนด้วยนะ งานนี้ฉันต้องใช้เลื่อย เธอทำให้ฉันไม่มีทางเลือก หยุดนะอย่าทำพวกเราเลย ฉันไม่ได้ทำอะไรพวกเธอนะ เลื่อยนี้ใช้ช็อกโกแลตเท่านั้นไม่เกี่ยวกับพวกเธอ แต่เราก็ยังกลัวอยู่ดี เป็นอะไรกันล่ะมันก็แค่ทวิกซ์ เพราะงั้นทุกชิ้นมีค่า อร่อยจังเลยฉันไม่ได้กินทวิกซ์มาตั้งนานแล้วมันอร่อยเกินบรรยาย งั้นก็ได้เวลาที่ฉันต้องกินช็อกโกแลตแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องเอาห่อขนมออกก่อนนะ ทีนี้ก็กินช็อกโกแลตได้แล้วล่ะ อะไรกันเนี่ยเธอไปหิวมาจากไหนอะ ทวิกซ์อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่สิรู้หรือเปล่าว่าช็อกโกแลตเข้ากับอะไรได้อย่างลงตัว นมไง เอ้ยทำไมทุกคนโยนขยะใส่ฉันอีกแล้ว นึกไม่ถึงเลยว่ามันจะอร่อยขนาดไหน นมช็อกโกแลตช็อกโกแลตแท่งช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลย นี่มองอะไรกันอยู่ จอนเริ่มกินได้แล้ว ฉันเพิ่งเกิดไอเดียดีๆแค่กินช็อกโกแลตอย่างเดียวมันน่าเบื่อเกินไป ต้องแบบนี้สิและยิ่งเจ๋งกว่าถ้าเอามันมาสร้างหอคอยใหญ่ๆ นูเทลล่าจะเป็นกาวสำหรับเชื่อมต่อกัน อ๋อจอนนายสร้างเก่งจริงๆ เด็กผู้ชายทุกคนควรสร้างอะไรเป็น โดยเฉพาะหอคอยช็อกโกแลตแบบนี้ และเด็กผู้หญิงทุกคนควรจะกินทุกอย่างที่เด็กผู้ชายสร้างไว้ ค่ะ เอาล่ะมาลองกันเถอะ นี่พวกเธอทำอะไรกันเนี่ยทำไมหอคอยถึงสั่นเนอะโอ้โห อ๋อ จอนยกโทษให้เราด้วย คือว่าช็อกโกแลตอร่อยเกินไปนะ ฉันไม่เป็นไรหมวกกันน็อกช่วยไว้ อะไรกันเนี่ยหมากฝรั่งทอดเยอะมาก มากเหรอ แต่ว่าไม่ ฉันมีแค่แผ่นเดียวเองแผ่นเล็กมากด้วย ถ้าอยากมองเห็นต้องใช้มันขยายเท่านั้น ตัวอย่างทดลองดูน่าอร่อย ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยมากๆ และก็เล็กมากๆด้วย จอนถึงตานายแล้ว ในที่สุด ฉันกำลังหิวอยู่พอดี แต่ใครแกะได้บ้างเนี่ย ฉันเปิดไม่ได้เลย แต่คงเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีความช่วยเหลือ ต้องแบบนี้สิเขายังชั่ว เดี๋ยวฉันจะแสดงวิธีกินมันฝรั่งทอดให้ดู เอาไปเลย อ๋อขึ้นไปสูงจังเลย นี่มันเจ๋งมาก จะตกลงมาแล้ว รับนะ รับได้แล้ว เป็นไงล่ะ อร่อยจัง โอ้ย ใช่แล้ว มันทำให้เขาล้มตึงไปเลย ตอนนี้ฉันสามารถกินขนมแสนอร่อยของฉันได้ โอ้ย หยุดนะ ทำไมเป็นฉันตลอดเลย มันก็ช่วยไม่ได้ มันฝรั่งทอดอร่อยเกินต้าน แต่ฉันไม่หมวกกันน็อก มันช่วยฉันไว้ได้ แต่เรารู้ว่าต้องสอนบทเรียนให้เธอ ง่ายมากแค่ใช้รถบรรทุกแบบนี้ โอ้ย อร่อยจัง แล้วก็หนักด้วย ใช่แล้วเอมม่าเธอไม่โชคดีเท่าไหร่ ขอบใจพ่อแสนรู้ ฉันคงไม่รู้หากไม่มีนาย แต่ฉันจะไม่ยอมให้จบแค่นี้ แม้แต่ลูกกวาดที่เล็กที่สุดก็สามารถขยายใหญ่ได้ หากเราใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่อย่าง iPhone อะไรกันเนี่ย ไม่รู้มาก่อนว่ามันเป็นไปได้ด้วย ใช่แล้ว เป็นไปได้และก็อร่อยมากๆ เอาล่ะ จอนถึงตานายแล้ว
Thank you.
ได้เลยจะกินให้หมดในครั้งเดียว พร้อมไหม ฮะ ใช่ เราพร้อม แต่ดูเหมือนนายยังไม่พร้อม แต่ที่โต๊ะยังมีลูกกวาดอีกเยอะ เอามือออกไปนะ นี่ไม่ใช่สกิทเทิลส์ของนาย ทั้งหมดเป็นของฉัน ของฉันคนเดียว ตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าจะเริ่มจากสีไหนดีนะ ต้องตัดสินใจด้วยการจับฉลาก เอาล่ะ จะได้สีไหนก่อนนะ หยิบออกมา และสีแรกก็คือ นี่ไง มันคือสีเขียว เป็นสีที่ฉันชอบมาก ไม่เลวเลย มาลองกัน สุดยอด ฉันจะกินให้หมดในทีเดียว นี่มันอร่อยมากๆ และต่อไป ฉันจะลองสีอื่น สีแดง เจ๋งจังจับฉลากเหรอ ฉันอาจได้อะไรที่ดีๆด้วยนะ อะไรกันเนี่ย ลูกกวาดลูกเบ้อเริ่มเลย และข้างในต้องมีลูกกวาดเล็กๆข้างในมากมายด้วย ของวิเศษเหรอ ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะ จอนเพื่อนรักแบ่งขนมให้ฉันบ้างสิ ฉันก็อยากกินนะ
Could you please?
เออ แน่นอน ใช่แล้ว ฉันใจกว้างมาก เพราะงั้นฉันแบ่งให้ทุกคนได้ และอีกครั้งที่ทุกคนโชคดียกเว้นฉัน ฉันได้เยลลี่แค่อันเดียวเอง จอนหัวเราะอะไรเนี่ย ถึงจะมีแค่อันเดียวแต่ก็อร่อยมากนะ
Oh, come on.
เออ ฉันคิดว่าเอมม่าให้ไอเดียดีๆในการแกล้งแล้ว ฉันจะทำเป็นว่าตาหลุดออกมาตอนไม่มีใครสนใจ
All right.
เนอะเอมม่าดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ฉันตาบอด ฮะน่ากลัว เอามันออกไปนะ โอ้ หายใจไม่ออกช่วยด้วย เพราะเธอเอมม่าคนอื่นถึงเดือดร้อน เป็นหนังที่น่าสนใจจังเลย และเนสควิกก็แสนอร่อย
Wait a minute.
ฮะ มันมาจากไหนอะ
Thank you. Come on!
หลังจากเล่นสนุก ลูกปลาเยลลี่แสนอร่อยก็เป็นสิ่งที่ฉันต้องการ เห็นด้วย ฉันก็ไม่ปฏิเสธของอร่อยแบบนี้เหมือนกัน ฉันมีตั้ง10 อันแน่ เอาเข้าไปในปากให้หมดเลยทีเดียว และฉันทำได้ เจ๋งมาก จอนรออะไรอยู่ล่ะ
Nope.
ไม่มีอะไรนะ ฉันแค่อดทนได้ ไม่เหมือนเธอ แต่เธอพูดถูก มันอร่อยมากๆ นายน่าจะแบ่งให้ฉันบ้าง
What? No!
ให้ฉันด้วยสินะ เราเป็นเพื่อนกัน สาวๆไม่ต้องทะเลาะกันหรอก ฉันไม่แบ่งให้ใครทั้งนั้น ให้ตายเถอะ บอกแล้วไงว่าไม่ อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันสายตาดีเกินไปแล้ว เฮ้อ ดูเขาสิ ฮะ มนุษย์ตา จอน หลานของย่าอยากกินอะไรล่ะ หนูอยากกินไอศครีม ฉันรู้สุด มันคือไอศครีมทอด เพื่อไอศครีมมีรสชาติที่อร่อย เราต้องสับเป็นชิ้นๆอย่างประณีต อ๋อมันง่ายมากเลยคุณย่ากับฉันสามารถทำได้เหมือนกัน เย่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  ง่ายเหมือนปอกกล้วย ระวังด้วยสาวน้อยอย่าโยนอาหารในครัวสิไม่ดีเลยนะ
No! Okay.
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้เมื่อส่งมือสมัครเล่นไปทำงานนะ ไม่นี่ไม่ดีเลยฉันจะทำใหม่ดีกว่า เราต้องเทนมแล้วก็ครีมลงไปบนพื้นผิวเรียบๆจากนั้นก็หั่นผลเบอร์รี่ทั้งสตรอเบอรี่ จากนั้นก็ใส่นมลงไปเลย ตอนนี้ก็สับทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อมันแข็งตัวแล้วเราสามารถม้วนมันขึ้นมาแบบนี้ได้ ใช่แล้วฉันก็ทำได้เหมือนกันตัดแล้วก็ม้วนไม่เห็นมีอะไรซับซ้อนเลย ตอนนี้ฉันใส่มันลงไปในแก้วแล้วก็ตกแต่ง ฉันจะเพิ่มวิปครีมลงไปด้วย แต่มันดูสิ้นไปหน่อยนะ งั้นตกแต่งด้วยสครีเทลสีรุ้ง แล้วก็ขนมด้วยใส่ลงไปเลยเพื่อความสวยงามแล้วก็โอริโอ ตอนนี้อยากจะหั่นไอศครีมของฉันเป็นชิ้นๆ
Awesome!
จากนั้นก็ราดซอสสตรอเบอรี่ลงไปด้วย คุณย่ากำลังทำผิดนะคะ แต่ซอสมีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย จากนั้นฉันใส่เยลลี่หมี และตามด้วยผลเบอร์รี่สตรอเบอรี่และก็บลูเบอรี่ด้วย สุดท้ายโรยด้วย sprinkle โรยลงไปเลย perfect มากเลย
Awesome!
ไม่ได้เรื่องเลย นี่เจนดูและเรียนรู้นะ เธอสามารถตกแต่งไอศครีมด้วยผิวเลมอนได้ รสเปรี้ยวของเลมอนเข้ากันได้ดีกับไอศครีมหวานๆเลยล่ะ และเปลือกมะนาวยังมีประโยชน์ด้วยนะเอามาตกแต่งได้ไม่เหมือนใคร
Yes!
เติมน้ำแข็งเล็กน้อยแล้วก็ไอศครีมของเราจะได้ขึ้นรูปนานขึ้น และให้เหมือนในการเสิร์ฟเช่นเดียวกับร้านอาหารที่แพงที่สุดเลย ดีใจจังแล้วก็ใส่น้ำแข็งแห้งไปด้วย เพิ่มควันแล้วก็ครอบฝาไว้ โวล่า เชฟทำออกมาได้สวยงามมากเลยล่ะ วิเศษมาก ใช่แล้วไอศครีมของคุณย่าก็ดูประทับใจเหมือนกันนะ ส่วนของพี่สาวของเรามีของหวานหลายอย่างเลยล่ะ งั้นมาดูกันว่าหนูน้อยเกาหลีจะชอบของใครมากที่สุด หนูอยากกินว้าวมีสตรอเบอรี่และก็วิปครีมด้วยอร่อยจังเลย โอ้อันนี้มีหมอกด้วยอะไรกันเนี่ย ว้าวนี่แหละที่หนูต้องการคนเยอะมากเลย อ๋อไม่มันเปรี้ยวมาก อันนี้ดูแปลกจังเลย รสชาติก็ไม่ดีเหมือนกัน
No.
หนูเลือกอันนี้ เย้ฉันชนะฉันรู้ว่าน้องสาวต้องการอะไร
Let's go!
คุณย่าคะก่อนเลยกำลังหิวนะ หนูอยากกินอมยิ้ม ขอสีสันสดใสเลยนะ เออ ได้เลย อย่างนี้นี่เองย่าเข้าใจแล้ว ย่าเคยทำแบบนี้มาตั้งหลายครั้งแล้วล่ะ เราต้องเคี่ยวคาราเมล และเพื่อจะทำมันเราต้องเติมน้ำตาลลงไปในน้ำ ตอนนี้ต้องคนตลอดเวลาเลย เธอรู้สูตรเหมือนกันใช่ไหมเอมมา งั้นก็ทำตามย่านะ พวกเขาทะเลาะกันตลอดเวลาเลย ดูเหมือนว่ามีอะไรซับซ้อนนะ น้ำตาลแล้วก็น้ำใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อแล้วก็คนใช่ไหมล่ะ
Oh.
Awesome!
เราต้องตรวจสอบอุณหภูมิของคาราเมลก่อนเทลงในแม่พิมพ์ด้วยนะ ไม่อย่างนั้นมันอาจจะแตกก็ได้ เยี่ยมมาก ตอนนี้เราสามารถเทมันลงไปในแม่พิมพ์ได้แล้วล่ะ แล้วก็เพิ่มเฉดสีรุ้งที่กอเลียต้องการ ใช่แล้วคุณย่าดูและเรียนรู้ไว้นะคะ โอ้จริงด้วย กอเลียอยากได้อมยิ้มสีสันสดใสใช่แล้วย่ามีสีย้อมธรรมชาติด้วยนะ คุณย่าแข็งแรงจังเลยค่ะ ย่าทำได้ทุกอย่างละจ้า ตอนนี้เราสามารถเทลงในแม่พิมพ์กันได้แล้วล่ะ ย่าจะใส่ไม้ลงไปก่อนที่คาราเมลจะแข็งตัวด้วย คาราเมลเริ่มเป็นก้อนแล้ว งั้นเรามาทำอมยิ้มกันเลย โอ้ว้าว ย่าชอบนะเนี่ย ฉันจะบิดคาราเมลให้เป็นเกลียว จากนั้นจะบิดให้เป็นอมยิ้มอันใหญ่ไปเลยล่ะ คอยดู แบบนี้ไง มันออกมาสวยงามมากเลย ว้าว โอ้ได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้อะคาราเมลของฉันมันไหม้หมดเลยอะ หลานย่าเธอนี่ไม่ระวังเลยนะ แล้วฉันเป็นไงดีอะโอ้ใช่แล้วน้องสาวของฉันมีดินน้ำมันอยู่ มันต้องทำได้แน่ๆสีสันสดใสเหมือนกัน งั้นก็เอาออกมาแล้วก็ปั้นกัน ทำให้เหมือนไส้กรอกเลย ปั้นแบบนี้ ให้เหมือนเอมม่าที่ทำนะ และฉันได้เอายิ้มใส่ลุงเหมือนกัน มันกินไม่ได้แต่ก็สวยเหมือนกันนะ ออกมาไม่เลวเลย ทุกคนพร้อมแล้ว แล้วเธอจะเลือกอะไรล่ะกอเลียอมยิ้มจากคุณย่า หรืองานปั้นสวยๆจากพี่สาวล่ะ หรืออมยิ้มจากเชฟ หนูอยากลอง อยากลอง อันนี้
Hmm.
มันดูปกติดีแต่รสชาติแปลกๆอ่ะ
Oh.
งั้นมาลองอันนี้กันเลย แปลกจังทำไมมันมีกลิ่นเหมือนดินน้ำมันของหนูเลยอ่ะ งั้นมาลองกัน ใช่ นี่มันคือดินน้ำมันของหนู ใครทำมันพังแบบนี้เนี่ย โอ้สวยจังเลยอะ ทั้งหวาน อร่อย และสวยงามมากเลย หนูเลือกอันนี้แหละ เย้ ฉันทำมันได้ ครั้งนี้หนูอยากกิน มันฝรั่งทอด ใช่แล้วมันเป็นจานที่ทำได้ง่ายมากเลย พี่เจนเชฟและคุณย่าจัดการได้แน่ๆ คอยดูนะ ใช่แล้ว ตอนนี้จะหั่นมันฝรั่งเป็นแว่นๆแบบนี้ คอยดูนะ เอ้า หนูไม่มีของแบบนั้นน่ะ ต้องหั่นด้วยอะไรอะ เราต้องคิดอะไรที่ทำแทนได้ละกัน อะไรดีนะ อ่ะใช่แล้วเจอแล้ว หวีของฉัน นั่นฝันร้ายชัดๆเลย แล้วไงอะหนูว่ามันต้องทำเป็นแผ่นสวยๆได้เหมือนกันแหละ ไม่ล่ะเจน ฉันจะทำมันฝรั่งแผ่นสวยๆให้ดู ดูสิ ฉันสั่งอุปกรณ์อะไรมาด้วย มันจะช่วยให้ฉันทำมันฝรั่งที่ออกมาได้สวยงามเลยล่ะ ใส่ไม้เข้าไป แล้วก็แบบนี้แหละ โอ้เวอร์มาก ของย่าดีกว่าเยอะแบบวิธีดั้งเดิมนะ ตอนนี้ก็ใส่น้ำมันลงไปในหม้อกันเลย เธอขอมันฝรั่งทอดนะคะ ไม่ใช่มันฝรั่งทอดแบบนั้นนะส่วนฉันจะทอดมันฝรั่งในหม้อทอดกรอบนะ หม้อทอดกรอบงั้นเหรอ งั้นฉันต้องทำอย่างนั้นไม่เหมือนกัน มันสุกแล้วล่ะ เหลือแค่ต้องเอาไปเสิร์ฟอย่างสวยงาม ด้วยผงปาปริก้าแล้วก็เกลือ ย่าก็ทำเสร็จแล้วเหมือนกัน และเคล็ดลับของฉันก็คือซอสมะเขือเทศใส่ลงไปเลย สิ่งที่เธอต้องการก็คือเกลือ เสร็จแล้วกินเลยหลานย่ามันฝรั่งของคุณย่าน่ากินมากเลยล่ะ ของพี่สาวก็ดูดีนะ แต่ของเชฟสิ มันสวยมากเลยล่ะ หนูจะเริ่มจากอันไหนดีอะแล้วนี่คืออะไร ซอสมะเขือเทศเยอะเกินไปไหมอะเจนต้องเป็นคนทำแน่นอน เพราะเธอชอบซอสมะเขือเทศ ก็โอเคนะ พอกินได้ นี่มันฝรั่งทอดจริงๆงั้นเหรอ ไม่ใช่อย่างที่เราต้องการเลยอะว้าว อันนี้ดูเจ๋งมากเลย แต่รสชาติยังอร่อยสุดๆเลย อร่อย หนูเลือกอันนี้ละค่ะ เย้ ฉันชนะ ที่นี่มีอุปกรณ์ที่น่าสนใจดี เริ่มจากทุกคนต้องทำไข่ดาวให้ผม ง่ายมาก มันได้ผล ดูสิฉันสามารถขยายวัตถุได้ด้วยอะ ฉันสามารถทำไข่ดาวได้อยู่แล้ว ยิ่งกว่านั้นฉันรู้วิธีทำมันให้สวยงามและก็น่ารับประทานมากขึ้นด้วยนะเพราะทำเช่นนั้นฉันใช้แม่พิมพ์แบบพิเศษละ ใส่ลงไปเลย หลุดไข่ดาวขึ้นมาด้วยปลา จากนั้นก็เป็นตาของกระต่าย ใช่แล้ว ฉันคิดว่าฉันจะทดสอบแว่นขยายกับไข่ละ ดูสิ มันหดลงกันเหรอ แปลกจังเลย ดูเหมือนว่าฉันจะกดปุ่มผิดนะ งั้นมาลองอีกครั้งดีกว่า เออมันได้ผล ปู่แน่ใจนะว่ากินได้อะ แน่นอน นี่คือความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นะ สาวๆอย่ากวนฉันนะ ฉันจะทำไข่ดาวจากไข่ใบใหญ่ๆนี่เดี๋ยวนี้เลย ดูสิ มันใหญ่แค่ไหนอะ ฉันไม่เคยเห็นไข่แดงที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลย ปู่อย่าเพิ่งตัดสินใจทุกอย่างด้วยการทดลองสิ ไม่มีอะไรดีไปกว่าไข่ดาวธรรมดาจากร้านอาหารแล้วล่ะ เริ่มจากตอกไข่ใส่แม่พิมพ์แบบพิเศษ จากนั้นก็เอาไปต้มในน้ำเดือดเลย เป็นไงล่ะ ต่อไปฉันจะใช้อะโวคาโด เพื่อมาทำซอสที่ฉันชอบไงล่ะ ใช่แล้วนั่นคือกูคาโมเล่สำหรับทาบนขนมปังปิ้งยังไงล่ะ ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน ขาดแค่ต้องตกแต่งด้วยผลแรดิชและอาหารเช้าที่สมบูรณ์แบบก็พร้อมแล้ว ไข่ดาวยักษ์ครั้งแรกของโลก ดูสิมันเยี่ยมเหมือนกันนะ และกินกับซอสมะเขือเทศด้วย และจะกลายเป็นไข่ดาวที่อร่อยที่สุดเลย แต่ของฉันน่ารักที่สุดดูสิเหมือนกระต่ายจริงๆเลย น่าสนใจจังเลย โอ้ ไข่ดาวรูปกระต่ายเหรอ ไม่ใช่แค่สวยนะแต่อร่อยมากอีกด้วยเลย เจ๊ทำได้ดีมาก แต่ตอนนี้มาลองกันดีกว่าว่าเอมม่าทำอะไรมาเพื่อฉันน่ะ แซนด์วิชของเธอดูไม่ธรรมดาเลย เอ้ยอะโวคาโด ฉันเกลียดมันนะ
No.
เอาล่ะศาสตราจารย์จอห์นความหวังอยู่ที่คุณแล้ว มันดูธรรมดาดีนะ มันคือการค้นพบทางวิทยาศาสตร์นะ เจนยินดีด้วยเธอทำไข่ดาวที่อร่อยและสวยงามที่สุดเลย เย้ ขอบคุณนะลีโอ ดูเหมือนว่าลีโอเตรียมภารกิจใหม่ให้เราแล้วล่ะ ใช่แล้ว ครั้งนี้ทำสลัดให้หน่อยนะฮะ ง่ายเหมือนปอกกล้วย ฉันทำให้นะ สลัดงั้นเหรอ ง่ายมากเลย แน่นอน ว่าต้องทำกับผักสลัดสดๆไงล่ะ แล้วทำไมฉันไม่ปลูกมันเลยตอนนี้ล่ะ เพื่อที่จะทำมันจะใช้ฟาร์มทดลองนะ สิ่งสำคัญคือต้องรดน้ำอย่างระมัดระวังด้วย เป็นไงล่ะจ้า ศาสตราจารย์จอห์นคะฉันว่ามันดื่มน้ำมากไปแล้วนะ โอ้จริงด้วย ฉันต้องรีบจัดการกับน้ำท่วมนี้อย่างเร่งด่วนแล้วล่ะ ฉันไม่ต้องการให้สลัดของฉันเต็มไปด้วยน้ำสกปรกนะ เอาดูสิ มันกำลังโตขึ้นแล้วล่ะ ได้เวลาเก็บผักแล้ว ใช่ ต่อไปฉันก็ใช้ขนมปัง ฉันต้องการขนมปังเพื่อใส่ถั่วแล้วก็ซอสมะเขือเทศลงไปนะ ใช่แล้วล่ะมันดูเจ๋งมากเลยเหมือนไดโนเสาร์มันคือของตกแต่งสลัดของฉันยังไงล่ะ ดูสิมันกลายเป็นศิลปะทางวิทยาศาสตร์เลยอะ แล้วเธอนั่งรออะไรอยู่ล่ะเจนได้เวลาทำอาหารแล้วนะ จริงด้วย ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปู่มันพูดมามันน่าสนใจนี่ เอาล่ะแตงกวาแล้วก็พริกไทยนิดหน่อย สำหรับสลัดนะสิ่งสำคัญคือการนำเสนอนะ ฉันจะทำสลัดรูปสุนัขน่ารักน่ารักนะดูสิเหมือนไหมล่ะ
Hey!
โอ้เจ๋งมากเลย พวกเธอลืมซอสกันไปหรือเปล่า ครีมเปรี้ยวยังไงล่ะเข้ากับสลัดทุกชนิดเลยนะ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันใส่มันลงไปในจานก่อน ต่อไปก็มาบดขนมปังดำกันเลย มันจะเป็นตัวแทนของดินยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันทำดอกไม้ที่สวยงามจากผัก เหมือนมันกำลังเติบโตจากดินนั่นเอง นี่ต่างหากวิธีการนำเสนอที่สวยงามนะ ไม่ใช่สุนัขตัวนั้นของเธอ เอาแต่ก็นะหยุดเล่นดีกว่านะได้เวลาตัดสินใจแล้วว่าสลัดของใครอร่อยที่สุด โอ้ศาสตราจารย์เรามาเริ่มกันที่คุณดีกว่าไดโนเสาร์ดูอร่อยมากเลย ใช่แล้วดูมันทำมาจากช็อกโกแลตนะ เอาล่ะมาลองอย่างอื่นด้วยดีกว่า เอ้ยถั่วงั้นเหรอไม่มีใครชอบมันหรอกอะไม่เอาอะ
What?
เธอไม่เข้าใจอะไรเลยอะ เจนหมาของเธอน่ารักมากเลยและสลัดก็ไม่เลวด้วยนะ ฉันพยายามเต็มที่เลย ได้เวลาสำหรับผลงานชิ้นเอกจากการทำอาหารจากเอมม่าแล้วล่ะ เธอทำเป็นสวนสลัดผักเลย เอ้ยนี่มันคืออะไรขนมปังดำเหมือนเด่นจริงๆด้วยไม่ใช่แค่การตกแต่งนะแต่รสชาติก็เหมือนอะไม่อร่อยเลยสลัดที่ดีที่สุดก็คือเจนยินดีด้วยนะที่เธอชนะแล้ว ตอนเด็กๆฉันชอบหมุนเก้าอี้แบบนี้ หยุดเล่นได้แล้วค่ะได้เวลาทำอาหาร ใช่แล้วล้างคอสักหน่อยฉันต้องการกาแฟนะ ฉันทำให้ได้เลย ใช่แล้วฉันมีไอเดียแล้ว ฉันต้องการชงกาแฟในเครื่องบดที่ฉันประกอบขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้นี่เอง และมันก็มีเพื่อใช้ในทางงานวิทยาศาสตร์ยังไงล่ะแต่ทำไมไม่ลองใช้ทำกาแฟล่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องมีความแม่นยำที่ดีที่สุดเลยเทเมล็ดกาแฟลงไปในขวดใหญ่ๆอย่างนี้ แล้วก็ต่อไปจุดไฟกันเลย เอาล่ะแล้วเราก็รอ จากนั้นกาแฟก็จะพร้อมแล้วล่ะอุณหภูมิกำลังสูงขึ้นเห็นไหมฉันทำได้อย่างถูกต้องเลยดูสิกาแฟกำลังไหลออกมาด้วย เอาล่ะฉันแนะนำให้เลโอได้ลองกาแฟทางวิทยาศาสตร์แบบนี้นะนี่มันเจ๋งมากเลย กาแฟต้องอร่อยด้วยนะ แล้วทุกคนชอบอะไรกันล่ะถูกต้องมะพร้าวยังไงหรือพูดให้ถูกก็คือน้ำกะทิเพื่อที่จะทำมันฉันต้องสับมะพร้าวเป็นชิ้นๆแบบนี้และเอาเนื้อที่อร่อยที่สุดออกมา เห็นไหมล่ะแล้วก็ปั่นในเครื่องปั่นเลย และนมก็พร้อมแล้วจากนั้นเธอใช้ไวท์ช็อกโกแลตล่ะ แล้วก็แช่ในนมแล้วก็ละลายมันด้วย เป็นไงล่ะเหลือไม่เยอะแล้วจะถูช็อกโกแลตที่เหลือแบบนี้เพื่อเป็นการตกแต่งในเครื่องดื่มนะ เอาล่ะกาแฟเสร็จแล้วแล้วแก้วอยู่ไหนล่ะเทลงไปในแก้วเลย แล้วก็โรยช็อกโกแลตเพิ่มได้ด้วยนะและตกแต่งด้วยผลเบอร์รี่มันอร่อยมากเลยล่ะ
Wow!
นั่นเขาไม่เรียกกาแฟกันหรอก กาแฟต้องเข้มๆสิ เพราะงั้นเราจะขาดช็อกโกแลตไม่ได้ ทำไมเราไม่เทนมร้อนบนช็อกโกแลตบอลล่ะ ใช่แล้วมันเหมือนกาแฟมากกว่าอีก ลีโอ ได้เวลาเลือกผู้ชนะแล้วเร็วเข้า
Yes!
ใช่เราพร้อมแล้วล่ะ ครั้งนี้ศาสตราจารย์ทำอะไรมานะ
Okay.
เออขมสุดๆเลย ไม่ ฉันไม่ชอบอะ
No. What?
เห็นได้ชัดว่าการทำอาหารไม่ใช่เรื่องของฉันเลย แล้วเอมม่าทำอะไรมานะ ไม่เลวเลย แต่ผลเบอร์รี่แห้งนี่คืออะไรกันเนี่ย มันไม่อร่อยเลยอะ
Oh.
มันก็แค่การตกแต่งนะ เจน ความหวังอยู่ที่เธอแล้วนะ อร่อยจังเลย ยินดีด้วยกับชัยชนะอีกครั้งของเธอ เธอทำสิ่งที่อร่อยเกินจริงอีกแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันก็กุ๊กตัวจริง เย้